ท่านแม่ของท่านอ้นก็มาด้วยสวยมากเมื่อกี้แม่ดูในคลิปใน TikTok สวยมากเลยสวยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเป็นผู้หญิงเก่ง
โอ้ นะลีน่าจังพูดถึงแม่ท่านอ้นนะครับนะ ต้องเรียกเสด็จแม่ปะเสด็จแม่ท่านอ้นปะ อันนี้แอดมินนะต้องขออภัยนะถ้าไม่ได้ใช้คำราชาศัพท์นะครับเพราะว่าแอดมินก็ไม่แน่ใจว่าเขาให้ใช้คำราชาศัพท์หรือเปล่าราชาศัพท์หรือเปล่าเพราะว่าท่านก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรสาม ไม่ได้มีบรรดาศักดิ์ใช่ไหม นะ เนี่ยครับลีน่าจังพูดถึงแม่ท่านอ้นซึ่งก็มาด้วยนะไอเราก็โอ้ ไม่ได้สังเกตแล้วก็ ไม่ได้รู้เลยว่าอ๋อมีแม่มาด้วยเหรอแม่ท่านอ้นนะ เราก็ไปดูอ๋อ แม่ท่านอ้นนะครับก็มาจริงๆด้วยลีน่าจังก็บอกแม่ท่านอ้นยังสวยเหมือนเดิมเลย นะครับไอเราก็ไปเอ๊ะสวยยังไง เราก็ไปดูโอ้ นะครับ สวยจริงๆครับสวยจริงๆหน้าตายังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <coughs> ยังดูไม่แก่นะ เราก็นึกว่า ทำไมดูไม่แก่เลยนะครับ ท่านถ้าเรียกว่ายุวธิดาใช่ไหม นะ ก็นะครับเป็นแม่ของ ทั้งสี่ท่านเนี่ยนะท่านอ้นท่านอินท่านอ้วนท่านอ๋อง อ่องหรืออ่องนี่แหละนะบางคนก็บอกไม่ตีบางคนก็บอกไม่เอกโอ้แอดมินละสับสนไปหมดแล้วตอนนี้ นะครับอ๋อนะ ท่านก็บอกท่านเป็นคนที่เก่งมากนะลีน่าจังบอกท่านเป็นคนที่เก่งมากเลี้ยงลูกได้เก่งมาก เลี้ยงลูกอยู่ต่างประเทศเก่งมากนะครับเป็นทนายเป็นหมอนะครับเป็นนักกฎหมายเป็นอะไรต่างๆนะซึ่งก็ท่าน ก็กลับมาด้วยนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นข่าวดีนอกจากจะกลับมาทั้งสี่พระองค์แล้วนะครับ แม่ เขาเรียกว่าท่านแม่ก็ยังจะกลับมาด้วยนะก็ถือเป็นข่าวดีนะครับ นะก็ยินดีครับยินดีนะที่ว่าท่านจะกลับมาแล้วก็เห็นดร.เจียมศักดิ์บอกท่านย้ายสำมะโนครัวไปอีกมาอยู่วัง เข้าวังอีกต่างหาก ก็ยิ่งเป็นข่าวดีใหญ่และยิ่งท่านจะกลับมาทั้งสี่ ท่านพระองค์อีกโอ้โหก็ไม่รู้ว่าจะดียังไงแล้ว นะ กลับมาครับเป็น ให้กำลังใจนะ มาช่วยเหลือคนไทย นะครับแม่ งานนี้เนี่ยก็ถือว่า เป็นข่าวดีสุดๆนะข่าวดีสุดๆนะครับมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ คนไทยก็ยินดีต้อนรับเสมอแหละครับยินดีต้อนรับทุกท่านให้กลับมานะ อยู่ในประเทศไทยแผ่นดินไทยท่านก็เป็นคนไทย นะ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาอยู่แล้วนะครับ กลับมาทำคุณงามความดีให้กับประเทศไทยกลับมาสร้างความสามัคคี นะครับเดี๋ยวไอ้มินจะรอต้อนรับนะอีก2 เดือนเห็นว่าอย่างนั้นใช่ไหม ถ้ากลับมานะรับรองว่าประเทศไทยนะครับจะมีความสุขมากๆเลย คนไทยจะรักกันสามัคคีกันมากๆมากๆมากๆนะฮะ <coughs> นะแอดมินก็สบายใจนะครับสบายใจจะได้มีท่านมาช่วย <coughs> ทำนุบำรุงนะครับสถาบันให้ยั่งยืนสถาพรตลอดไป นะเพราะว่าตอนนี้ไอ้พวกที่จะแก้112นี่มันก็ฮึกเหิมมากนะครับมันถึงขั้นปล่อยข่าวลืออะไรต่างๆ <coughs> ให้ท่านเสียหาย <coughs> นะฮะ ขออภัยหน่อยไอ <coughs> มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับอย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ